สวัสดีครับทุกคนนะครับก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่า <laughs> ใช่แล้ววะเพื่อน ออกจากป่ามาอยู่ในหน้าเกมของ Steal a Brainrot บ้างนะครับตอนนี้และนี่คือบรรยากาศนะครับเมื่ออัปเดตของกิจกรรมที่แล้วทุกคนบอกเลยว่าสะใจมากนะครับรอบนี้เราได้เข้าไปปล้นบ้านของแซมมี่แบบตึงๆทุกคนบอกเลยว่ายกมาบดบ้านแน่นอนจังหวะนี้เราไปดูกันทุกคนนะครับบรรยากาศของการอัปเดตตัวเกมรอบที่แล้วมีอะไรตึงๆมาบ้างทุกคนลุยคือตอนนี้เว้ยทุกคนพี่ก็เพิ่งจะออกมาจาก 99 คืนในป่าเพราะว่าตัวเกมนั้นอ่ะมันก็เพิ่งอัปเดตมาเหมือนกัน ก็เลยแบบเฮ้ยทันปะวะสำหรับ Steal a Brainrot นะฮะก็หวั่นๆใจอยู่เหมือนกันกลัวไม่ทันแต่รู้สึกว่าน่าจะเข้ามาทันนะทุกคน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงบ้านแซม้มี่บ้านแซมมี่
โอ
บ้านแซมมี่ อุ้ย โหด ขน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 ข้างบนก็มีข้างบนก็มีขนไปขนไป
Bisonte Giuppitere.
ตัวไม่โหลด ตัวไม่
ขนขนขนบ้านแซมมี่บ้านแซมมี่
ฉันเลือกตัวแพงๆเลย
200K 200K เอ้ยบ้านแซมมี่บ้านแซมมี่
Ballerina Lololo.
จบได้100 M มาได้แมงมุมมา
แมงมุมตัวนั้นเท่าไหร่
100 M ติดโกมั้ง
ผลิตเงินเหรอ ไหนวะ
100 M มาพี่
400K
โอเค
โอเคมันเป็นเคแหม400,000 400,000ไปเอามาอีกดิ
วิ่งยื้อ
Fatico.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยกมายกมายกมา เอาไม้หมดเอาไม้หมด
แซมมี่คือ เจตนารมณ์ให้ทุกคนขโมยมา
มีตัวใหม่ปะวะ
ไม่รู้พี่แบบไม่โหลด
มัวแต่ขโมยบ้านแซมมี่ บ้านแซมมี่หมดบ้านอ่ะ
เมื่อไรแซมมี่เตะเพิ่มได้
เฮ้ยคูณ6มาแล้วโอ้ รอเลย บัฟอะไรเพียบไปหมดเลยวะเนี่ยมีบัฟครับโอ้
คิว
ได้นะเอาไปแจกคนดูให้หมดได้นะเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมิติ
La vacca Saturno Saturnita.
นี่แหละ
มือตบพิฆาต เจอมือตบพิฆาต
มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มัวได้ตบกันไหมฮะ
ตัวมาเนี่ยผมบอกอยู่
ไอ้เหี้ยวัววัวทาโก้วัวทาโก้วัวดาวเสาร์ทาโก้
ผมก็บอกอยู่ว่าบัว
เห็นปะ
ผมก็บอกอยู่ว่าบัวมาที่ยังจะตีผมอีกอะ
เหี้ยวัว
บอกอยู่ว่าบัวมายังจะตี
โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
La vacca Saturno Saturnita.
ไม่ติด buff เลยเหรอโอ้โหตัวกระกากแม่งติดหลาย
อะไร
buff เลยอะตัวดีๆไปไม่ค่อยติดนะ โอ้ ไปแจกคนดูให้หมด อันนี้คูณ6เลยนะเว้ย
Lepeo!
เฮ้ยแต่เดโยแต่เดโย
Teo!
ตัวนี้มาตัวนี้มา หัว50,000นี่เหรอ ทำไมมันกากจังวะ ติดบัฟหน่อยพี่ชายโอเคเป็น150,000แล้วฮะ เฮ้ยมันติดบัฟแมงมุมเป็น300,000แม่งติดต่อหน้าต่อตาเลยอะ มีอะไรอีกไหมอุกกาบาตเอาหน่อยพี่ชายอุกกาบาตอีกทีดิ
แม่งกูบาดแล้วตกใส่นะไอ้ตกใส่กู
นะ300,000ว่ะ เมื่อกี้จากตัว50,000ใช่ไหม
Teo!
นี่ผมไม่รู้ทำไม ในเซิร์ฟผมมันต้องมีแต่คนหนึ่งที่มันได้อะ
Lucky Block.
แล้วเงินมันโคตรน้อย
อะไรวะมีแต่คนแต่คนหนึ่งที่มันได้คืออะไร
เข้าไปในเกมใช่ไหม ในเกม Steal a Brainrot อะเนี่ย ผมเห็นมันมีคนหนึ่งอะที่แบบเงินมันน้อยอยู่ในเกมอะ แค่ไม่กี่แค่
สคริปต์เปล่าพวกใช้สคริปต์อ่ะ
1 ล้านอะแค่1 ล้านแต่มันซื้อเราวัดกันซื้อได้
อืม
เหี้ยเนี่ย สมองระเบิดเหรอ่ะ
Lucky Block.
ไม่รู้กูซื้อก่อน เออเนี่ย โอ้ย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 
เอ๊ะ
เอาเรื่องว่ะพี่ชายไอตัวนี้มาโหดแล้ว buff 14 buff อ่ะ14 15 buff อ่ะ แซมมี่มา โอ้ยเชี่ย ไอท่านจัด โอ้
Sammini Spiderini.
เกือบซื้อแซมมี่ไม่ทัน ดู buff ดิ
หมด
เห็นปะเอื้อ โอ้แต่ว่าคูณ6เลยแค่3 นาทีเอง เฮ้ยเฮ้ยบ้านดูบ้านด้วยนะดูบ้านด้วยนะ
โชคดีมากเลยนะว่ารุ่นน้องคือ
อืม อะไรวะเนี่ย มีตัวเจ๋วๆปะ มีตัวเจ๋วๆออกมาเลยว่ะคูณ6นะเพื่อน
เห็นเบล็อกก็ เห็นเบ เมื่อกี้เห็นเบล็อกก็อยู่จะซื้อไหน
คูณ6นะเพื่อน เฮ้ย 150,000ว่ะ มันยังไม่ติดบัฟอ่ะเด็ ตัวใหม่นะ รอมันติดบัฟอ่ะ โอ้โหบัฟต้องเยอะต้องแยะไม่ติดเลยเหรอ ซื้อได้ป่ะดิ
กดซื้อไม่ติด กดซื้อไม่ติด
เฮ้ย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  lucky block ติดเลือดเดี๋ยว ซื้อนี้ไปก่อน
Lucky Block.
นี่อะไรวะเนี่ย lucky block แอดมินเหรอ
คนไปแล้ว
ซื้อไป
Lucky Block.
นี่คือจะหลุดนี่
นี่อะไรวะเนี่ย lucky block แอดมินปะเนี่ย
โอเคได้เลยทุก
อะหลุดไปแล้วเหรอ
นะฮะ
Lucky Block.
โอ้ lucky block เพียบเลยว่ะ บ้านจะเต็มยังวะเนี่ย หมดแล้วอะความสนุกหมดแล้วอะ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็คิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่แล้วทุกคน แซมมี่เกิดอาการใจดีนะครับโอ้โห มารอบ2เฉยเลยนะฮะคนดู บอกได้เลยว่ารอบนี้โคตรตึงนี่ฮะมาแล้วพี่แซมเราเดินมาแล้วฮะขยายตัวแบบใหญ่เบิ้มใหญ่เบิ้ม มาแบบนี้เลยคนดู <laughs> นี่ฮะดีดนิ้วป๊อกเข้าไปทุกคนเรียบร้อยฮะบึ้มโอ้โห โคตรข้างโคตรเดือด เป็นไงทุกคนดูบัฟดิ เยอะมากนะครับแซมมี่ของแท้ว่ะ <laughs> นายแน่มากแซมมี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันต่อคนดู
Lucky Block.
แอดมินมาเนี่ย <coughs> แอดมินรอบที่แล้วพี่ได้ lucky block แอดมิน5กล่องแม่งเกลือล้วนๆเลย
Treno Struzzo Turbo 3000.
แอดมินมาแอดมินมา ไก่โบ 3,000 ก็มาที่ อุ้ยแม่งติดสอง buff diamond ด้วยทาโก้ด้วยหัวชมพู ติดได้อีกไหม ติดอีกดิ โอ้ต้องยอมซื้อต้องยอมซื้อ
Lucky Block. Treno Struzzo Turbo 3000.
เดี๋ยวขายตัว เนี่ยเองมายกตัวนี้ไปดิ lucky block mythic ไปอ่ะไอ้ตี้ ระดับ mythic อ่ะ lucky block เองยกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหม่ดิวะ โอ้โห แม่งเสือมะนาว กูจะหลุด นี่นี่นี่สองกล่องนี้ตี้ อ๋อเอาดิดิ <coughs> ได้เลยวะ เฮ้ย ตัวใหม่ปะอุ้ย 1.2M ไม่ได้อยู่ตัวนี้เฟี้ยว
ยกไปเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวนึงให้มันหมดกิจกรรมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาดูบ้านพี่มาดูบ้านพี่ เฮ้ย มันมาอีกแล้วว่ะแซมมี่ไอ้สัสตึงจัด
มาอีกแล้ว
แซมมี่ตึงจัด
มันมาอีกแล้ว
เฮียแซมมี่มาอีกแล้วโอ้ เออบ้านมีบ้านไหมมีบ้านไหมแซมมี่ไม่เสกบ้านมาให้ปล้นเหรอแซมมี่ อยากขึ้นบ้านแซมมี่อ่ะ
แซมมี่สื่อบ้านไม่ทันเปล่า
ไม่ยอมเสกแซมมี่ไม่ยอมเสกบ้านให้ขึ้นเลยว่ะ
แบบ อาจจะสปอนแบบสปอนอันนี้ไม่ทันเนี่ยอาจจะซื้อเข้าบ้านไม่ทัน
ตัวใหม่เหรอนะเหมือนโอ้ยตัวเก่าแต่ว่ามันมีเอ้ยทำไมมันมีเท้าอ่ะ
ต่อ ต่อต่อต่อ ไอ้ช่วงแรกไม่มีเท้าเหรอ
เออตอนแรกพี่ไม่เห็นมันมีเท้านะ เฮ้ย 1.9M เลยเหรอ โอ้ยมันติด3 บัฟแล้วว่ะ
อ่ะ
เฮ้ยยังเป็นตึงจัด เฮ้ยมันตึงจัด เดี๋ยวขอ4บัฟได้ไหมพี่ชายโอ้โห 1.9 ล้าน
Pakramat Mamat.
น้องๆชอบบอกเลยน้องๆชอบ ซื้อไปก่อนเดี๋ยวไปแจกเด็กๆ
เออไม่ไม่
มีตัวอะไรเจ๋วๆอีกวะ โอ้ย เกือบพลาดกู
Lucky Block.
โอ้ยแล้วทำไมมันไม่ซื้อ
โอ้ยมันติดสองบล็อกว่ะ
โอ้ ซื้อเลย
ไม่ซื้อเหรอ
Lucky.
เฮ้ยเอ้ยโอเคพยายามอยู่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านกูเต็มพี่ชายไอ้สัส โอ้โหเมื่อกี้เป็นล้านเลยบ้านเต็มโอ้ มันบายแล้วใช่ไหม
มันบายบายแล้ว Watch before I left here
มีตัวอะไรเจ๋วๆอีกไหม
อีก7 นาทีอะพี่เผื่อมี
คูณ6เออสวยพี่ชาย มึงคูณให้ก่อนไปเดี๋ยววะ
มี
มาดู มาเปิดบ้านพี่บ้างนี่พี่เปิดละ ขอตัวโอ้ไม่ได้ตัวซ้ำๆอ่ะ โอ้โหมึงมาทำไมเยอะแยะเนี่ยไอตัวเนี้ยไปดูข้างบนไป
ลูกบอล
กล่องแม่งเกลือ
ติดบันได
โอ้ยเอ้ยได้อยู่สวย โอ้แม่งเป็นนี่ขนาดดับก๊อตนะ secret เด็กพี่ชาย secret secret โอ้มึงออกมาทำไม
Elefanto elefanto.
โอ้จบแล้ว lucky block กล้ามปูตัวนี้ติดบัตรด้วย ขอดีๆได้ไหม โอ้ยเหี้ย กูยังชอบเลย เกลือเกิน เฮ้ยเหลืออีกกล่องนึงนี่หว่าเปิดดิ
ฮะ
เฮ้ย โอ้โห mythic ตัวใหม่ 100K
พี่เอาไอ้นี่ป่ะล่ะ
อันไหน
เอาไอ้รถไถอ่ะเพราะผมไม่ได้ใช้แล้ว
เองไม่เอาใช่ไหมพี่เอาไปแจกคนดูนะ
ไม่ไม่เอา
โอเค จบกันไปกับบรรยากาศรถแรกแจกแถม Steal a Brainrot ทุกคน <laughs> ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนที่ ในตัวเกมเนี่ยเขามีการอัปเดตเข้ามานะครับก็ได้เล่นกับน้องอีกคนหนึ่งใน Discord นั่นเองทุกคนและนี่คือสมองเน่าที่พี่ได้มาทุกคนนะครับนี่ 1.2M 1.9M นะครับแล้วก็ 20 ไอ้นี้ไม่น่าจะมีใครเอานะครับอันนี้ 300K นะครับเป็น Secret ทุกคนและนี่ 700K นะครับเป็น God และตัวนี้ก็เป็น 400K เป็น Secret เหมือนกัน ตัวนี้ 1M เป็น Secret นะครับ ตัวนี้เป็น God 325K 220K ทุกคน แล้วก็นี่ 3.5M เป็น Secret ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ 2 กันต่อนะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Secret 325K 1.9M สำหรับตัว God นะครับ แล้วก็จะเป็น 62K 370 300 300อะไรวะ 337K ทุกคน ตัวนี้ 325K นะครับ ตัวนี้ 552K ตัวนี้ 240K ทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เฮ้ย ตัวนี้ 600K คนดู ตัวนี้เท่าไหร่วะ 1M นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับสมองเน่าที่พี่จะแจกใน พรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้วันที่ไหน วันนี้วันที่ 2 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 2 คลิปนี้จะลงช่วง 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็วันที่ 3 ช่วง 3 ทุ่ม พี่ว่าน้องๆที่เล่นเกม Steal a Brainrot น่าจะว่างกันแล้วนะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมแล้วกัน วันที่ 3 เวลา 3 ทุ่ม พี่จะทิ้งลิงก์เซิร์ฟวีเอาไว้ที่คอมเมนต์นี้นะ พี่จะทิ้งเซิร์ฟวีไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ วันที่ 3 3 ทุ่ม เพื่อนๆก็เข้ามากดแล้วก็เข้ามารอรับ สมองเน่ากันได้เลยทุกคน พี่ทำการแจกทั้งบ้านนะครับ จังหวะนี้ อย่าลืมอย่าลืมทุกคน เดี๋ยวพี่จะเข้ามาวันที่ 3 ช่วง 3 ทุ่มอ่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่หน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ